มันผุดนะแต่ไม่รู้ปลาอะไรผุดตัวใหญ่ๆเนี่ยน้ำ
อ๋อมีปลาด้วยค่ะ มีปลาผุดตัวใหญ่ๆ คุณพี่เขาบอกมีปลาผุด คุณพี่เขาว่างๆเขามาตกเบ็ดนะคะ นี่ค่ะ วิถีชาวบ้าน ยามสายๆพี่พิมพ์ก็มาดูกับข้าว
แม่ไม่รู้จะไปทางไหน
ตำบลโพธิ์แก้ว อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะคะ แต่บ้านพี่พิมพ์อยู่อำเภอเมืองนี่ก็ โพธิ์ตลาดแก้ว ตำบลท่าวุ้งนี่อยู่ติดเขตกันค่ะ ก็เลยเลยมา มาดูน้ำพริกกะปิของพี่เขาค่ะ พี่เขาก็ว่างๆเขาก็ตกปลา ตกปลา นี่เป็นปากท่อค่ะ ปากท่อ
ร้อนแดดแล้ว
นี่ค่ะ เป็นถนนนะคะ แดดเริ่มร้อน อากาศเย็นสบายไม่หนาวนะคะ จะหนาวแต่ตอนกลางคืน กลางคืนที่จะหนาวนะคะ แถวนี้ก็บ้านเรือนติดๆกันนะคะ ติดกับบ้านพี่พิมพ์ช่วงห่าง ช่วงเขตติดต่อเนี่ยจะไม่ค่อยมีบ้านคนนะคะ ช่วงบ้านพี่พิมพ์นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นน้ำ คลองเดียวกันนะ คลองชลประทาน คลองชลประทาน จะไปถึงบ้านพี่พิมพ์นะคะ คลองชลประทาน
ค่อยดีกินยาเข้าไปแล้วน่ะ
ฮะ
น้ำมูกมันไหลแล้วไอ
ฝนมันตกอะนะ
ฝนมั่งอากาศเปลี่ยนมั่ง
ฝนตกอากาศมันเปลี่ยน ใช่ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว ก็ไม่ค่อยสบายกัน นกมาเกาะบนเสาไฟ
ร้อน
นกมาเกาะบนเสาไฟ
ตาเขาก็บ่น
<laughs> สองคนตายายขยันกันค่ะ ทำกับข้าวขาย ก็เอาของในสวน มีของในสวนก็มาวางนะคะ วางขายไป วิถีชีวิตชาวบ้านก็สบายๆค่ะ พี่เขาก็ มีกินมีใช้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยู่เฉยไม่ได้ ทำแกงขายก็ ยังได้กินด้วย ขายด้วย เป็นมะละกอนะคะ ขายในราคาไม่แพงค่ะ
เฮ้ย
ขายในราคาไม่แพง เออ ที่พิมพ์นั่งอยู่ อันนี้ ไข่หอยเชอรี่ป่ะ หอยเชอรี่ไข่หอยไหมพี่
ไข่มัน
ไข่หอยขึ้นมา ขึ้นมาไข่ไว้นะคะ
เดี๋ยวนี้หอยโข่งหายาก
มันโดนยา เขาพ่นยากันก็ หายาก อันนี้จอกแหนนะคะ
มีแต่หอยเชอรี่
มัน มันก็จะเต็มคลอง เราต้องกำจัดเหมือนกันนะคะ เวลามันเต็มนะคะ พี่เขาก็คงเอาขึ้นนะ ผักปอดเปิดเนี่ยจะเต็ม ต้องเอาขึ้น อันนั้นแพผักบุ้ง แล้วพี่เขาก็เก็บเนี่ยปอดอยู่ปากท่อ มันก็ต้องคอยเก็บคอยอะไร พี่พิมพ์เดินขึ้น
เรือนั่นก็
นี่พี่เขาก็ปลูกมะกงมะกอไว้
ไม่อยากจะมาทำให้เสร็จ
อะไรล่ะ
รู้ว่า
อ๋อ รั้วยังไม่เสร็จ
ยังเลย
พี่พิมพ์ก็จะเดินขึ้น
หลังๆไม่ได้ทำอะไรเลย
เจอที่เนี่ยร้านพี่เขา นี่เขามาขายให้ ทำรั้วไม่เสร็จวันนี้ เมื่อวานมาวันนึงแล้ววันนี้ก็เขาทำน้ำพริกกะปิพี่พิมพ์ก็เลย เดิน เอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มา ขี่มอเตอร์ไซค์มา ตรงนี้เขาจะเรียกปากท่อตำบลโพธิ์แก้ว อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะโอ้มีขนุนด้วย ขนุนที่บ้านเหรอพี่
ที่บ้าน
นี่ก็น่ากิน แล้วพี่ขายถุงเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาท
โอ้ขายถูกนะถุงถุงละยี่สิบ
ขายแม่ไปเถอะ แม่
ขายไปเถอะ
ก็ขายไม่เอาไว้แล้ว
ขายไป
เยอะแยะ
นี่มีดอกแครด้วย
มีหน้าออกมีหน้ารถ
ไหนน้ำพริกนั่นเก็บไปแล้ว
เนี่ย
มีมะละกอด้วยเนี่ย
ก่อน
ก็อะไรมันสุกคาต้นหรือว่าไง
จะสุกละอืม
ยังมีมะม่วงเขาก็วางขายไปค่ะ
ม่วงดิบ
มะม่วงดิบ
เห็นวางแม่อะไรวาง
พอจะเริ่มออก พอจะเริ่มออกแล้ว อ๋ออันนี้ของอันนั้นอะไรอะค่ะเยอะแยะเลย
ไอ้แม่ไปเถอะ
เยอะแยะพริกกะปินี่ค่ะ
น้ำพริก แล้วก็ต้มจืด
ผักต้มมีต้มจืดด้วย
อ่าเอาไปซดน้ำ
อืม
ขนุน
ขนุนด้วย
ให้ไปพร้อม
ให้ไปพร้อมเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์พี่เขา
ของหวานของคาว
ไม่ไม่รับตังค์ไม่ยอมนะ เป็นเครือญาติกันค่ะ เป็นเครือญาติกัน
แหม
ขายเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ได้หลายตังค์นะเขามีอะไรก็ออกมาวางขายค่ะ
ดีอ่อนใจ
ชนบทนะคะเขาจะเงียบๆและยามสาย พี่พิมพ์ออกมาสาย พี่พิมพ์ก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ